เช็คดูอาการ เร่งวอดนะครับ เบื้องต้น เครื่องติดธรรมดานะครับ เครื่องติดปกติสตาร์ทเครื่องติดปกติเวลาเร่ง ไม่วอด นี่เร่งวอดนะครับ อาการเร่งวอดนะครับ เช็คอาการเบื้องต้นง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ ไม่มีเครื่องมือ ที่จะ เช็คละเอียดเหมือนที่ใช้ด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์ ก็คือเช็คอาการเบื้องต้นถ้าสมมุติว่าเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้ว ไฟขึ้นปกติ ไม่มีสัญญาณติดโค้ด สตาร์ทดู ก็สตาร์ทง่ายครับติดปกติแต่ว่า เวลาเร่งจะวอดนะครับ เร่งไม่ขึ้นแล้วครับเร่งจะวอด ให้ ขั้นแรกนะครับเช็คดูว่า แบตเตอรี่ครับเช็คแบตเตอรี่นะครับ